ขอกราบสวัสดีทุกท่านในความเคารพนะครับ ขอกราบสวัสดีแฟนๆรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ทางอู่ผู้ใหญ่สุรชาติแทรกเตอร์นะครับจำหน่ายรถไถรถแทรกเตอร์มือสองรถเช็ครถตามสภาพ เป็นรถเก่าไทยนะครับ113หมู่11ตำบลห้วยลาดอำเภอสุวรรณจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ0862415156มีโอกาสที่จะได้จัดส่งรถแทรกเตอร์นะครับเป็นรถแทรกเตอร์สองเพลานะครับ คันนี้มีโอกาสจัดส่งอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ท่านที่จะมีโอกาสได้ สั่งจองไว้ก็รอหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ติดจองอยู่ 21 คันนะครับ ช่วงนี้คิวจองอยู่ 21 คันก็ต้อง รอหน่อยนะครับ ท่านที่จะมีโอกาสได้จองรถช่วงนี้ก็รับรถประมาณเดือน พฤษภามิถุนากรกฎานะครับประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่สนใจก็ทักมานะครับทักมาคุยได้ อยากได้รถราคาไหน 200,000 กว่า 300,000 กว่านะครับ400,000 กว่า 500,000 กว่า 600,000 กว่า 700,000 กว่า 800,000 กว่าทักมานะครับ 0862415156ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงท่านที่จะมีโอกาสได้ มีรถไว้ใช้ก็ทักมานะครับอยากได้ราคาไหนทักมาคุยกัน คันนี้เป็นสองเพลาสวยๆนะครับตามสภาพ แต่ว่ารถอยู่ในเกณฑ์ 85% นะครับ คันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีชุดใบมีดให้ นะครับชุดใบมีดสวยๆนะครับ ชุดใบมีดสวยๆ คานสวยๆนะครับยางหน้ายางหลังใช้ได้นะครับ คันนี้ก็เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอน คันนี้เป็นหางหกนะครับคันนี้เป็นหางหก คันนี้เป็นหางหกนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับ มีโอกาสอยากจะได้รถไปใช้ก็ทักมานะครับ ทักมายินดีรับใช้นะครับอยากจะได้ราคาไหนก็ทักมาอยากจะได้เป็นรถตามสภาพอยากได้เป็นรถเช็คก็ทักมานะครับ0862415156นะครับ 0862415156 ยินดีรับใช้ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ